เมื่อชะตาฟ้าลิขิตมาแล้ว เรามิอาจเปลี่ยนฟ้าท่านได้ แต่หากเมื่อเกิดเคราะห์กรรมเราก็ทำให้ทุเลาเบาบางลงได้ สวัสดีครับ มาพบกันครับ กับ YouTube ช่องอาถรรพ์อาจารย์คม จะเอาเรื่องราวลี้ลับ เรื่องราวอาถรรพ์ เรื่องราวสิ่งที่ไม่มีใครรู้มาถ่ายทอดให้ท่านได้รับชมรับฟังกันครับ หากชอบคลิปก็ขอคนละหนึ่ง Subscribe คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ ที่สำคัญมากที่สุดก็คือคอมเมนต์มาให้ด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็จะเอาตามคำขอครับ เอฟ ซี หลายๆคนคอมเมนต์มาครับ บอกว่าอาจารย์คมสามารถดูดวงหรือดวงชะตาได้ไหม ขอให้ดูให้หน่อยครับ ผมอธิบายให้ฟังว่าศาสตร์ดวงชะตาหรือศาสตร์ดูดวงนั้น สิ่งเหล่านี้มีความเชื่อและความศรัทธามาช้านานตั้งแต่ยุคโบราณครับ ไม่ว่าจะเป็นศาสนาใดๆ ก็มีดวงชะตา และก็มีการดูดวง ทายทำนายทายทักดวงชะตา แต่คนไทยเราเองโบราณโบราณก็มักจะมีหมอดู ผู้ทำนายทายทัก และผู้ตรวจดวงชะตาให้กับผู้อื่น และหมอดูทั้งหลายก็จะร่ำเรียนวิชามาจากตำราโบราณ หรือร่ำเรียนมาจากครูบาอาจารย์ ศาสตร์ของการดูดวงนั้นมีอยู่หลายอย่างครับ และตัวผมเองนั้นก็ได้ศึกษาจากตำราหลายๆเล่มมา เพื่อจะเอามาดูดวง และก็เพื่อจะศึกษาไว้เป็นแนวทางความรู้เกี่ยวกับชะตาชีวิตของคน และตัวผมเองก็มีเซนส์มาตั้งแต่ไหนแต่ไรครับ เพิ่งมาค้นพบกับตัวเองว่าตัวเองเหมาะทางด้านนี้ครับ สัพพบุญกรรมหรือชะตาเกิดของคนเรา เบื้องบนท่านเป็นผู้ลิขิตมาครับ เพื่อให้คนเราเกิดมาเป็นมนุษย์นั้น มาทำความดี และก็ชดใช้กรรมกับสิ่งที่ตัวเองทำไว้ในชาติปางก่อน หรือในชาตินี้ครับ ส่วนความเชื่อนั้นเราก็คงห้ามไม่ได้ เพราะว่าความเชื่อของคนเราไม่เหมือนกัน บางคนก็ไม่ได้เชื่อว่ามีดวงชะตา หรือการดูดวงจากหมอดูนั้นไม่ใช่เรื่องจริง แต่บางคนก็มีความเชื่อว่าดวงชะตาและวันเดือนปีเกิด นักกษัตริย์ปีเกิดนั้นเกี่ยวกับชะตาชีวิตที่จะทำให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ส่วนตัวผมเองนั้นเชื่อว่า ชะตาเกิดวันเดือนปีเกิด หรือดวงที่เกิด ก็มีความสำคัญเป็นอย่างมาก แต่ถ้าหากผู้ที่เกิดวันดี เดือนดี ปีดี แล้วไม่ทำความดี ก็บอกได้เลยครับว่าดวงชะตาที่ดีนั้น ก็ไม่สามารถช่วยเหลือเคราะห์กรรมที่ท่านทำมาได้หรอกครับ ดังนั้นคนเราจึงจำเป็นจะต้องทำความดีควบคู่ไปด้วยกับดวงชะตาที่ดีครับ วันนี้ผมก็จะเอาดวงชะตาคนเกิดแต่ละวันมาถ่ายทอดให้ท่านได้รับชมรับฟังกันครับ คนเกิดวันจันทร์ครับ เทวดาประจำวันเกิด ก็คือพระจันทเทพบุตรครับผม จะเป็นเทวดาที่ช่วยปกปักรักษาและคุ้มครองคนที่เกิดวันจันทร์ครับผม พระพุทธรูปสำหรับคนเกิดวันจันทร์นั้นคือพระพุทธรูปปางห้ามญาติครับ หากใครมีไว้บูชาก็จะช่วยเสริมดวงชะตาและทำให้โชคดีครับผม โชคชะตาของคนเกิดวันจันทร์ไม่ว่าเป็นหญิงหรือเป็นชาย จะเป็นคนที่มีเสน่ห์ มีความสามารถด้านการเจรจาถ้อยคำให้คนหลงรัก ผู้ใหญ่มักจะเอ็นดูรักใคร่ลักษณะนิสัยส่วนใหญ่จะเป็นคนรอคอย มีความตั้งใจในการทำงานอย่างจริงจัง คนเกิดวันจันทร์ถ้าได้รับมอบหมายให้ทำงานแล้วมักจะสำเร็จผลหรือได้เลื่อนตำแหน่งที่สูงขึ้นค่อนข้างรวดเร็ว จึงเหมาะมากกับการเป็นหัวหน้าคนหรือเป็นนักบริหารสำหรับคนเกิดวันจันทร์โดยเฉพาะ นิสัยชอบคบเพื่อนที่ร่ำรวยกว่าตนเอง ชีวิตในวัยเด็กนั้นค่อนข้างลำบาก และอาจจะไม่ได้อยู่กับพ่อแม่พี่น้องสักเท่าไหร่ โชคชะตาวาสนาของเกิดวันจันทร์นี้ แม้ชีวิตอาจจะลำบากในช่วงวัยต้น แต่ช่วงวัยกลางคนจะกลับได้ดีตั้งตัวได้เพราะความสามารถของตัวเองนั้นเป็นหลักเป็นส่วนใหญ่ชะตาที่จะเกิดขึ้นกับคนที่เกิดวันจันทร์ ชีวิตวัยเด็กต้องพลัดพรากจากพ่อแม่พี่น้องไปอยู่กับผู้มีอุปการะคุณเพื่อชีวิตที่ดีกว่า เป็นคนชอบเพื่อนที่มีฐานะดีกว่าตัวเอง เพราะคิดว่าพึ่งพาช่วยเหลือได้ในยามชีวิตลำบาก เป็นคนที่ทรงเสน่ห์กับเพศตรงข้าม มีวาจาเป็นเสน่ห์ พูดจูงใจคนเก่ง มีคนรักคนชอบมาก ชะตาชีวิตต้องย้ายถิ่นฐานที่ทำงานซะก่อน ชีวิตจึงจะดีขึ้น การงานการเงินจะดีมาก ในช่วงอายุ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด ปี จะมีเคราะห์กรรม เพราะความรักจากเพศตรงข้ามเป็นเหตุ จะถูกใส่ร้ายป้ายสี แย่งแฟนคนอื่น อายุ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า ชีวิตจะได้เจอเนื้อคู่ คู่แท้ หลังผ่านมรสุมด้านความรัก ถ้าแต่งงานจะได้บุตรทันที ถ้าเป็นบุตรหญิงจะได้พึ่งพาได้ในยามแก่เฒ่า ลักษณะเป็นคนขยันหมั่นเพียรตั้งใจทำงาน ทำให้ฐานะดีขึ้นมาก เพื่อนที่มีฐานะดีกว่า คอยช่วยเหลือในยามตัวเองลำบาก ในชะตาชีวิต ถือว่าเป็นคนดวงดีมากคนหนึ่ง สำหรับคนเกิดวันจันทร์ จะได้โชคลาภจากการเสี่ยงโชคอยู่บ่อยๆ หากทำการค้าขายชีวิตจะเจริญรุ่งเรืองได้รวดเร็ว เพราะเป็นคนพูดจาดี คนเชื่อถือ จะค้าขายอะไรก็สำเร็จได้กำไรดี คนที่เกิดวันจันทร์นั้นไม่เหมาะที่จะเดินทางไกลเลย เพราะดวงชะตาเป็นศัตรูกับการเดินทางไกล ดวงชะตาส่วนใหญ่ต้องระมัดระวังการถูกใส่ร้ายป้ายสีทางชู้สาว แย่งแฟนคนอื่น จะมีศัตรูความรัก เพราะเสน่ห์ของตัวเองเป็นหลัก แม้ตัวเองไม่ได้ผิดก็เหมือนผิด จะประสบความสำเร็จอย่างจริงจังในหน้าที่การงาน ก็ต้องหลังอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไป ชีวิตจะสุขสบายขึ้นมาก จะมีเหตุในชะตาชีวิตเป็นทุกขลาภหนัก เพราะญาติพี่น้องเป็นเหตุ จะช่วยเหลือใครต้องคิดดีๆ เอ็นดูเขา เอ็นเราจะขาดเองได้ อาชีวิตช่วงบั้นปลาย จะได้พึ่งลูกหลาน กิจการงานลูกหลาน จะทำแทนเรา ระวังลูกหลานจะมีปัญหาเพราะผลประโยชน์ไม่ลงตัว ดวงชะตาชีวิตของคนเกิดวันจันทร์นั้น ช่วงบั้นปลายชีวิต ควรทำบุญทำทานให้มาก เข้าวัดรักษาศีลปฏิบัติธรรม จะดีเป็นอย่างมากที่สุดของชีวิต จากที่ผมได้ถ่ายทอดดวงชะตาของคนเกิดวันจันทร์ ให้ท่านได้รับชมรับฟังนั้น ผมก็หยิบมาจากตำรับตำราที่ผมศึกษามา เพราะเป็นชะตาชีวิตของดวงชะตาคนที่เกิดวันจันทร์ซะเป็นส่วนใหญ่ แต่หากของใครนั้นไม่ตรง ก็ขอให้ฟังไว้เป็นวิจารณญาณในการดำเนินชีวิตของแต่ละคนต่อไปในวันข้างหน้า กับชะตาชีวิตที่ดี ก็ไม่เท่ากับความดีที่ท่านได้ทำ ความดีที่ท่านได้ทำ พลังแห่งความดีจะช่วยหนุนดวงชะตาของท่านให้ดีขึ้น ขอขอบคุณท่านที่กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ และเป็นกำลังใจให้กับ YouTube ช่องอาถรรพ์อาจารย์คม คราวหน้าผมก็จะเอาเรื่องราวเรื่องเล่าดีๆมาถ่ายทอดให้ท่านได้รับชมรับฟังกันครับนะโมพุทธายะสะสุมัง ขอให้ความโชคดีและความดวงดี จงบังเกิดกับตัวท่านทั้งหลายด้วยเถิด สาธุ สาธุ